สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรากลับมาพบนะคะกับน้องใหม่ของที่ร้านเรานะคะ ตัวนี้จะเป็น TOYOTA CAMRY นะคะคุณผู้ชมใครที่กำลังตามหานะตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง สองพัน ตัว G นะคะ สีเทานะ คุณผู้ชมค่ะปี สองพันสิบหก เนาะ Camry ตัวนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ คุณผู้ชมใครที่กำลังตามหารถนะคะ TOYOTA CAMRY ไว้ใช้งานเนาะ ใครที่กำลังตามหานะคะ ตัวเครื่อง สองพัน ตัว G นะคะ สนใจแวะเข้ามาชมมาดูรถที่ร้านของเราได้นะคะ คันนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะคะ เลย
ต้องแลกด้วยปัญหามลพิษ
อ่าเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีสะอาดเพื่อการเกษตรจะเป็นหนทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไทยวัฒนธรรมสื่อภาพค่ะ
สำหรับเลขไมล์นะคะคันนี้นะวิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน
ซึ่งจะเป็นวัฒนธรรมความมุ่งเครื่องโมเดลเศรษฐกิจใหม่
นะคะสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโลนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โดยจะสื่อและผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทย เช่นงานฝีมือ
นี่เลยเป็นวิทยุเนาะตัวนี้วิทยุซีดีนะคะ
งานหัตถกรรมศิลปะการแสดงอาหารไทย
เกียร์ออโต้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมวัฒนธรรม
ปุ่ม push start ด้วยสำหรับเบาะนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะปรับไฟฟ้านะคะ
ข่าวการ ตามนโยบายของรัฐบาล รวมถึงการสนับสนุนนโยบายค่ะ
นี่
ผลักดันรักษาภาษา
ภายในจะเป็นสีครีมนะคะคุณผู้ชมคะนี่ให้คุณผู้ชมดูเลย รถปี สองพันสิบหกนะคะใครที่กำลังตามหาอยู่เนาะ
จึงมุ่งส่งเสริมและสู่พื้นที่ให้ศิลปินและศิลปินพื้นบ้านค่ะ
นี่
ได้มีโอกาสถ่ายทอดศิลปะ
ให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่เลยตัว สองพัน นะคะ เครื่อง สองพัน เนาะตัว G นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู นี่เลย เบาะหนังสีครีมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้ Airbag เอ บี เอส นะ เอ บี เอส เยอะมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ คุณผู้ชม เบาะนั่งข้างคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ ห้องเครื่องเนาะนี่นะคะคุณผู้ชมอ่าตัวนี้นะคะเครื่องนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่เลยรถนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่แท้นะ ระบุในสัญญาชัดเจนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่านี้นะคะคุณผู้ชม ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ Camry ปี สองพันสิบหก เนาะอ่ะสำหรับราคานะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณผู้ชมปี สองพันสิบหก สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ ใครสนใจนะแวะเข้ามาชมมาดูรถที่ร้านได้ทุกวันนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะ หรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ คุณเมธีนะ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สนใจรถเนาะ Camry นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ คุณผู้ชมหายห่วงเลยนะคะ ใครสนอกสนใจอย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาชมมาดูได้ ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เนาะฝากไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจบการแนะนำรถเนาะ Camry ตัวนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ